สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้นะคะแม่มูก็ได้เดินทางมาอยู่ที่วัดปูสี่ศูนย์นะคะเพื่อจะมาตามน้ท่างตัวเลขโครงสุดท้ายของปูสี่ศูนย์นะคะค่ะมาเบิงมาชมไปน้ำแม่มูเด้อค่ะว่าปูสี่ศูนย์จะเน้นจะย้ำให้เป็นตัวไดเนาะคะ่ะหรือว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขบอ่อหรือว่าจังได้เนาะคะ่ะมารับชมมาฟังับคุณพ่อแม่มูเลยค่ะกรปูค่ะการน้มัสกรเจะกระปู มงสุดท้ายนะปูเนาะครับฝันดีเพื่อปูฝันดีฝันดีโอ้เป็นได้เงินให้ยังครับโอ้ครับปูคือบอกให้เติมเต็มเนาะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวลงมาฝันวันใดจะขับป an <Yeah, like ูบอกสุกฟังนะจะฝากแต่ถ้าธรรมดานี่นะครับปูเข้าคงเข้ากระเน้นตามสูตรเนาะเน้นตามสูตรครับปู ครับมันเป็นมันสูตรบนในทั้งเขคูในต่้งห้องวัดได้ตัดครับปู่ลักสิบมันห้ากับแปดครับผมลักหน่วยมันศูนย์หนึ่งสามครับลักน่วยครับปู่นจะเป็นวัดที่สามสิบวัดที่สามสิบจีบๆได้ครับผมมันนี้ตัดบะตัดเท่าก็เแล้วมาเต็นสุตไปกันมาสุดท้ายมันเดินดีมัดกอนมันได้เก่าคูครับ มันมันได้ไหลายน้ำน้ำลักซิปมันงดกรนเนาะครับปูมันจะได้หกคูตรงตรงลักซิปบนวันนี้ห้ากับแปดครับปูเนาะหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสามหลักหน่วยศูนย์หนึ่งสามครัห้ากับแปดว่าที่สามสิบสองครับศูนย์หนึ่งสามเนี่ยถ้าสองศูนย์ทนหนึครับปูจะได้ศูนย์หนึ่งสองครับมันมันเขาเปา็นอะรเศร้าโศกหมดลักหน่วยลักหน่วยครับปูเนาะ ครับรัดซิบมันก็ะชองสุดส้นมันจกมากเสีครับปูมันบอกว่าโตก็มาตอครับเอาแต่ว่าปูวงกลมที่ห้าศูนย์ห้าสามตัวเก่าเลย่ะครับตัวเก่าตัวเก่าเวดที่แล้วเลยนะปูโอ้เมดที่แล้วมันไม่ได้ซูนหาแต่ว่าเ้างบอลในวงศูนหาครับปูคือเลขเลขวิ่งมันจะศูนย์หนึ่งสองนะแต่ว่าเ้าเอาเต็มหนึ่งกับสองครับป แปดกรเด็นแบบปูบนแปดกระเด็นครับแปดกระเด็นหากระเด็นแปดกระเด็นหากระเด็นมันเนี่ยห้อเลยเอาสูตรสูตรดับมันน่ะนะครับผมเรียกว่าขอดับนั่ขอเจ้าจักงวดนะคืดับมันงวดที่หนึ่งร้อยสามครับแปดไม่มาสิแปดไม่มาสิโอหนึ่งไม่มาหน่วยงวดที่หนึ่งร้อยสามหนึ่งไม่มาหน่วยแปดไม่มาสิหนึ่งไม่มาหน่วย แกะไม่มาสิหนึ่งไม่มันเลยเขาเดาทางนี้รับปูเขาเรีนตามสูตรเน่นตามสูตรก็ให้รับอยู่งวดนี้อ่างวดนี้ขอดับขอดับน้องขอดับน้องขยับกับห้ออกไม่วงกลมกับปูแต่ว่าลักนวยนี่ถือว่าเดิน เดินดีเมินมาปูลักหน่วยเดินดีครับหลักหน่วยบนคือหนึ่งศูนย์สามหลักสิบบนหากับแปดสองสองตัวเท่านั้นน้ปูเนาะครับคัดแล้วน้ปูตัดแล้วคือว่าหนึ่งดับหน่วยบนบมปูหนึ่งดับหน่วยบนแปดแปดดับสิบดับสิบบนทั้งบนทั้งล่างกับปูงวดที่หนึ่งร้อยสามครับ มันก็นาลุ่นแน่่เนาะมันดับหมดเนาะแต่ว่าก็ไม่สิบรุดขึ้นไดแน่ๆนี่หกตัวหกหน้าเป็นเบบที่สามสิบข้อขัดเน้นนะคขัดเน้นสุดๆนี่มันเน้นแนวถับปูับปูหกปูตรงๆเนี่เน้นแนเน้นสุดๆขึ้นข้อเลยเอารับเลขดับมันนะหนึ่งแปดดับสิบนะมันเลียๆอยู่สองปูตรงๆมาต่อกัน ส่วนแราครับแปดงวดที่งวดที่สามสิบสองเหมือนครับปูจูดกับห้ก็ยาวไปแล้วล่ะไอ้วันนั้นต้องลงไฮแน่อ่ะซูดมันเดินดีครับจูดตัวหนึ่งมันจะมีหกแปดเก้าครับปูโอ้ยหกหกเก้าศูนย์ครับตัดหนึ่งหกเก้าศูนย์ตัวหนึ่งหกสี่หกแปดนะครับมันเด็นที่หกแต่ว่า สี่กับหกฮกเดินเด่นกับจริงแต่ว่ามันหนังห่อออกมาเทียบส้นแนวครับมันขาดฮอกห่อส้นกันก้อนดที่ห้าสิบเจ็ดครับผมมันจะมาเด่นที่ศูนย์ที่สี่กับแปดครับสี่กับแปดก้อที่สามสิบสองครับปมเมื่อก่อนห่อห่อเทียบส้นแนวมันสี่สามตัวเดียวครับมันสี่กับแปด สองตัวครับมันตัวสูตรสูตรงวดที่สามสิบเนี่ยมันจะมีมันจะมีหกเก้าศูนย์เนี่ยมาครับมันก็ลดเนี่มาครับผู้อ่านะห้องยกก่อนนะมันดูดไปลดห้ามยกกอกมันเลยเรียกจะศูนย์กับเก้าเก้าศูนย์ได้จับกรักันมันจะเป็นสี่ถ้าจับครสี่มันเด็กมันเขามานะเศร้าเก่างวดขาดตัปสถิติสั่งคัญกับผมนะถ้าสำคัญ ได้ว่ากลับด้วยร่างร่งงอนก็ออกตัวกลับได้ว่ากลับด้วยขับปูค่ะศูนย์สี่สี่ศูนย์เก้าสี่สี่เก้าองศาครับไมนจะกลับเลยไมนจะเปลี่ยนแปดปูขับปูเน้นที่เก้าแปดจะสุดแปดครับเข้าออนหลักสิบไม่มาสิบอ๋อแปดไม่มาสิบครับงวดที่หนึ่งนวันสามครับปูไม่ได้ว่างหมดจนหน่วยมาครับครับเก้าไม่มั่นหน่วยขับปูไม่กลับอะไร ตรงๆถึกอัดไว้แล้ว9ครับโอ้ค่ะเพามันเหยียบไปนี้อัดไปเล่นปะครับปูอัดไว้แล้วไปเซฟเก็ว่าได้จรินว่าจริแล้วกต่นิ่งแล้วอันนี้ก็ศูนย์ไม่มีในหลักสิบครับโอ้ศูนย์ไม่มีในหลักหน่วยอ่าครับปูอ่อันนี้แปดไม่มีในหลักสิบมันก็มันก็นิ่งแล้วครับปูคนิ่งแล้วสี่ครับปูไม่มีทั้งสิบทั้งหน่วยมันเลยเหลือแปดตัวเดียวโอ้ ที่แนเน่ยบนห้าตัวเดียวบนห้าตัวเดียวล่างแปดหลักหน่วยตัวเดียวนะครับจะดนมีกันสี่มันเรียกว่าในวงกลมไม่ต้องกลับวัดเดือนไปเลยค่ะปูตรงตรงเลยนะคะปูคบณตรงตรงมันเรียกขีดตัวกลับออกให้กลายเป็นตรงตรงค่ะปูตรงตรงนะตะเกบกลับอยู่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าต้องกลับตรงตรงครับ ล่าง9808ตรงๆนะครับปูเอาปูซีนี่ดับล่างมปูมันมอมีมันมอแม่ดับเนี่ยมันมอมีในสูตรหลักสิบหลักหน่วยบอมีในสูตรครับปู่กกับซีไม่มีในหลักสิบหลักหน่วยนะครับปูครับผมนั่นแหละครับมันมันมันเลยลดโดยไปริ่ายนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าลดได้แต่ว่าเขาเป็นตวกัดไว้ครับนั่นแหละที่แน่ๆในหลักสิบเขาเอาไปสดุ็อกมันนะครับ มันจะขาดสีขาดสีกกครับอันนี้เ่าเอาเน้นๆเมาใสไห่ก้าวกับยุนมาตัวสีกระแปดมาตัวสักพูในซีมันเข่าทุกงวดครับดับว่าดับขอทราบมาเนี่เขาก็เลยสุดล่องดับงวดที่เร้อสามนะครับแปดไม่มาสิทั้งบนทั้งล่างครับซีไม่มีในสิบในเหนือล่างครันี่นะก้าไม่มันหน่วยมันก็เลยอยู ได้เห็นว่าเขาอย่าไปเลยค่ะต้องปูนีตั้งตัวน um> so ี้สองคนนี้ค่ะโอ้ปูคือว่าฝันดีจังเลยเนาะครับฝันกับฝันดีปกตินี่นะครับคับปูฝันเป็นคือจังสิทธิ์ลังวันที่หนึ่งอยู่โอ้ค่ะจัครับจังมาเต็มเต็มน้ำปูนี่หลุนมีรลุดน้ำปูเนาะครับผม มันอาจจะเดินตัวทั้งบนทั้งล่างครับตัวเก้าแปดที่เหยียบไปแล้วมั้งครับกับซูนไปเบ้าเท่าเหยียบไปแล้วแปดไม่มาสิบเก้าไม่มาหน่วยก็อยู่ิงจริงแล้วจครับเมนสู่ครับวัดงดที่หนึ่งอยสามนอนิบูรยูต่อไปยู่ว่าเนาะครับเมนสปูพลังข้นว่า สร้างิติบอกเขามาหลายงวดแล้วว่าสันเขาเยาว่านเป็นแนวทางครับูในสภาพอันนี้จังครับแมนค่ะจิตรนาดีๆมัดกระจัดขัดกรพันครับครับปูนี่นาดนี้ยังหลายครับครับจิตรนวดีๆครับปูอยากกันได้สุดได้คิดขนาดเดินมาหาสิบหกสิบงวดครับพิษเอาทิมเลยครับพิษเทียนนึงนะครับห่อห่อแต่สุดที่มันเดินดีๆนะครับค่ะคนละคนก็นําไป เก็บไปใส่ก็ว่างวดมันพิเศษเดียวตะพุ่นล่ะงวด้ครคบปูเข่าเบาแคบหน้าจอค่ะแคบหน้าจอไว้นะคะในทางของปู40ในงวดวันที่หนึ่งสิงหาคามพศ2 5 6 5หา60หานะคะ่ะปูพันด้เน่นยำ้ำห้โครงสุดท้ายแล้วนะคะบนนะคะ่ะหา3 หาศูนย์นะคะ่ะสำหรับแนวทางเลขล่างกับเก้าแปดศูนย์แปดค่ะสังเกตฟังดีๆนะคะปูเพิ่นบอกแล้วนะคะเน้นที่ตัวเดียวนะคะ่ะเพิ่นบอกว่าให้บ้าแถวหยาใบนะคะก็คือเก้าแปดนะคะทำช่ชมค่ะพิจารณาเบื้องเพื่อเป็นแนวทางนะคะทางช่องเม่มูกระได้นำเสนอตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นนะคะสำหรับตัวเลขนั้นจะเข้าสรุดกระบา,บากันนะคะเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะไม่มูก็ฝากไว้ไม่เพียงแค่นี้นะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องทำช่ชมทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆกันสุข,ขสุขนนะคนเด้อค่ะ พบพกันไหมในคลิปหน่าสำหรับคลิปนี้เมมูกับสวัสดีค่ะ